หมอนิดตรวจดวงวิญญาณฮุนเซนสิ้นสุดทางเลื่อน เริ่มนับถอยหลังแล้วเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กองทัพไทยคงจะเริ่มเปิดฉากโจมตีเขมร บทความโดยหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจเชื่อว่าทหารไทยจะลุยถล่มเขมรอย่างแน่นอนแต่ถ้าดึงเกมไปถึงเดือนธันวาคมเกรงว่ามันจะไม่สะใจโกประชาชนจะไม่พอใจรัฐบาลเพราะฉะนั้นจึงควรจะเปิดฉากโจมตีเขมรภายในไม่กี่วันนี้ไม่ควรดึงเกมไปถึงเดือนธันวาคมการรบครั้งนี้ทางฝั่งเขมรก็มีโดรนฝั่งไทยก็มีโดรนต่างฝ่ายคงจะใช้โดรนบินหย่อนระเบิดใส่กันหรือใช้โดรนพีชีพเป็นอาวุธสำคัญ ทางทหารไทยคงจะมีการเตรียมการป้องกันโดรนของเขมรแม้แต่ฝั่งเขมรเองก็คงมีแผนป้องกันโดรนของฝ่ายไทยเหมือนกัน ทหารเขมรขุดคูแวดและทำบังเกอร์ไว้หลายแห่งทหารไทยคงจะประชุมวางแผนการรบเรียบร้อยแล้วเชื่อว่ากองทัพฟ้าคงจะบินไปถล่มบันไดและถนนทางขึ้นปราสาทตาควายรวมทั้งกระเช้าทหารของเขมรที่ทำไว้เป็นการตัดกำลังส่งเสบียงไม่ให้ทหารเขมรนั้นใช้งานได้ทัพฟ้าควรจะมีแผนบินไปถล่มคลังน้ำมันคลังอาวุธและคลังเสบียงอาหารของเขมรเพราะสามจุดนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพเขมร ความจริงทุกๆประเทศที่มีการทำสงครามทหารต่างก็จ้องที่จะตัดกำลังบำรุงของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นก็คือคลังน้ำมันคลังแสงและคลังเสบียงเป็นหลัก อีกตำแหน่งที่สำคัญคือสถานีสื่อสารควรจะบินไปถล่มให้ราบคาบเชื่อว่าการเปิดฉากโจมตีเขมรคราวนี้คงต้องใช้เวลาอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ วันถึงจะจัดการเขมรได้เบ็ดเสร็จการสูญเสียกำลังทหารคงจะมีทั้งสองฝ่ายแต่คิดว่าทหารเขมรจะสูญเสียมากกว่าฝ่ายไทยหมอนิดได้กล่าวต่อว่าฮุนเซนสิ้นสุดทางเลื่อนสงครามที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้จะเป็นสงครามสั่งสอนฮุนเซนสั่งสอนคนเขมรทั้งประเทศเขมรจะพังยับเยินคงจะมีทหารเขมรจำนวนหนึ่งทิ้งอาวุธแล้วหลบหนีเข้าป่าหรือยอมตกเป็นเชลยศึกเพราะขืนสู้ก็ตายเปล่าๆชั่วโมงนี้ฮุนเซนคงเหงื่อตกไปไม่เป็นเพราะฮุนเซนสิ้นสุดทางเลื่อนจะหันซ้ายหันขวามองหาประเทศที่สามหรือที่สี่เข้ามาไกล่เกลี่ยให้สงบศึก เล่ห์เหลี่ยมฮุนเซนนั้นแพรวๆแต่ไม่อยากให้กองทัพไทยหรือนายกรัฐมนตรีก้มหัวให้ประเทศที่สามหรือที่สี่ง่ายๆ เราจะหยุดก็ต่อเมื่อเขมรพินาศย่อยยับก่อนเท่านั้นผู้นำมาเลเซียอย่าเข้ามาเสือกไอ้ทรัมป์บ้าบอก็อย่ามาเสือก ทนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีไปยอมให้ประเทศที่สามอย่างง่ายๆและถ้าสั่งให้ทหารไทยหยุดยิงเร็วเกินไปคุณอนุทินชาญวีรกุลจะเสียผู้เสียคน และเสียคะแนนเสียงในทันที แต่ถ้ากองทัพไทยสามารถทำลายจุดสำคัญสำคัญของเขมรจนเป็นง่อยทั้งประเทศ ค่อยมาคุยกัน กองทัพไทยน่าจะบุกไปถล่มบ่อนปอยเปตทุกบ่อน ทำลายแหล่งสแกมเมอร์ให้ราบคาบ เหมือนพม่าที่เอาระเบิดไปถล่มแหล่งสแกมเมอร์จนพังยับเยิน ชั่วโมงนี้ฮุนเซนจนตรอกแล้ว อย่าไปปราณีให้เขมร เพราะมันเลี้ยงไม่เชื่อง เพราะฉะนั้นจึงสมควรที่จะไปถล่มบ่อเงินบ่อทอง ซึ่งเป็นท่อน้ำเลี้ยงของตระกูลฮุนให้หมดเกลี้ยง ความจริงกองทัพเรือน่าจะบุกเข้ายึดเกาะกง จะได้มีตัวต่อรองกับเขมร บ่อนปอยเปตอยู่ในรัศมีของกองทัพเรือและแม่ทัพภาคที่หนึ่ง จึงควรจะเร่งสปีดยึดเกาะกงและทำลายบ่อนทุกแห่งในรัศมีที่แม่ทัพภาคที่หนึ่งรับผิดชอบ ต้องเปิดศึกทุกแนวรบพร้อมกัน เขมรจะได้ยืนเซ่อ จะหันไปทางไหนก็เจอแต่กองทัพไทยบุกตะลุยทุกทิศ ต้องบุกทุกๆด้านพร้อมกัน ถ้าเป็นไปได้ควรจะบินไปหย่อนไข่ใส่บ้านฮุนเซนให้พังย่อยยับ กองทัพไทยควรจะรุกหนักทันทีอย่ารีรอ อย่างช้าภายใน สามถึงสี่ วันนี้ ควรจะเปิดฉากโจมตีเขมร อย่ารอถึงเดือนธันวาคมเพราะมันไม่สะใจโก ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ต่างก็รอดูผลงานของกองทัพไทยทำลายเขมรให้จบๆไป ตีงูต้องตีให้ตาย ชาวบ้านที่อยู่ติดกับชายแดนจะได้อุ่นใจ เมื่อทำลายเขมรจนเป็นง่อยทั้งประเทศ แล้วค่อยมาเจรจากันในภายหลัง แต่ในระหว่างที่รบและกองทัพไทยกำลังได้เปรียบ อย่าไปเจรจากับใคร อย่าไปฟังผู้นำมาเลเซียและผู้นำสหรัฐ ควรจะถือโอกาสนี้บุกทะลวงเขมรให้ขี้แตกเยี่ยวราดไปตามๆกัน เชื่อว่าประเทศเขมรจะสว่างไปด้วยแสง สี และเสียง เหมือนกับเทศกาลฉลองคริสต์มาสหรือปีใหม่ แต่เป็นสีแสงและเสียงที่ทำให้คนเขมรผวาไปทั้งประเทศ จนไม่กล้าโผล่หน้าออกมาดู กระทรวงการต่างประเทศต้องรีบชี้แจงให้กับนานาชาติถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เพราะฝ่ายเขมรทำงานด้านการต่างประเทศรวดเร็วกว่าไทยหลายก้าว หมอนิดกล่าวต่อว่า ฮุนเซนเป็นนักจัดสรรที่ดิน ที่ดินในประเทศเขมร ฮุนเซนแบ่งให้ต่างชาติทำประโยชน์สัญญา เก้าสิบเก้า ปี และถ้าหมดสัญญา เก้าสิบเก้า ปีก็ยังต่อสัญญาได้อีกครั้งละ ยี่สิบ ปี ประชาชนคนเขมร ตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิดไป สามสี่ ชาติ เกิดมาใหม่สัญญาที่ฮุนเซนให้ชาวต่างชาติเช่ายังไม่หมดสัญญา ฮุนเซนขายแผ่นดิน ประเทศไทยก็มีนักการเมืองตระกูลหนึ่งขายชาติ ฮุนเซนมันโกงทุกเม็ด นักการเมืองไทยก็โกงทุกโครงการ ฮุนเซนคงไม่เคยฮุบที่ธรณีสงฆ์ แพ้นักการเมืองไทยในจุดนี้ เพราะนักการเมืองไทยสามารถฮุบที่ธรณีสงฆ์ได้อย่างหน้าตาเฉย ฮุนเซนมีเหมือนกับนักการเมืองไทยอย่างหนึ่งคือ ชั่วทั้งตระกูล หมอนิดได้กล่าวต่ออีกว่า นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีจะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นหรือลดลง ชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองที่หายากมาก นายกรัฐมนตรีจึงควรจะรีบฉกฉวยนาทีทองอย่างเร่งรีบ แต่ถ้าทำไม่ได้ตามที่ประชาชนตั้งความหวัง เชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า คุณอนุทินชาญวีรกุลจะเสียคะแนนไปไม่น้อย งานนี้เหมือนเป็นไฟบังคับ ให้คุณอนุทินชาญวีรกุลแสดงฝีมือ ถ้าทหารไทยไม่ถูกมือที่มองไม่เห็นโทรมาสั่งให้หยุดยิง เหมือนที่แม่ทัพกุ้งเจอมาแล้ว เชื่อเกินร้อยเลยว่าฝั่งเขมรแพ้ไม่เหลือชิ้นดี ถึงแม้ว่าคนที่โทรให้แม่ทัพภาคที่สองหยุดยิงเป็นใครยังไม่มีคำตอบ แต่ประชาชนคนไทยคงจะแอบสาปแช่งคนที่สั่งให้แม่ทัพหยุดยิง หวังว่ากองทัพไทยคงจะโชว์ผลงานการทำสงครามที่ใกล้จะเกิดขึ้นเร็ววันนี้ ให้ประชาชนซาบซึ้งและประทับใจไปอีกนานแสนนาน ประชาชนที่หวังพึ่งนักการเมืองไม่ได้เต็มที่ แต่ยังโชคดีที่ทหารไทยยุคนี้ใจถึงพึ่งได้ ที่ผ่านๆมาฮุนเซนทำตัวเหมือนจิ๊กโก๋ปากซอย หาเรื่องรังแกคนไทย และไม่เกรงกลัวนักการเมืองไทยสักคน แถมยังตบหัวนักการเมืองไทยหลายคนที่เดินผ่านปากซอย จนนักการเมืองไทยหลายคนต้องยอมหงอให้กับฮุนเซน มาถึงชั่วโมงนี้จิ๊กโก๋ปากซอยอย่างฮุนเซนกำลังจะจนตรอก เพราะฮุนเซนสิ้นสุดทางเลื่อนแล้วนั่นเอง ด้วยความเคารพ หมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ